สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจากขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องจ้าอามาพบกับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยจากงวดประจำของวันที่สิบหกเดือนเก้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าและก็ตามเคยจ้า อ่ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่สิบหกเดือนเก้าเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ หนึ่งเดือนเก้ากันก่อนเนาะจ้าจะได้เข้าใจกันเนาะจ้าว่าให้ตัวใดไปแน่เนาะ อ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่เข้าใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าถ้ายังบ่เข้าใจเนาะจ้า สำหรับรัฐบาลไทยผลของวันที่หนึ่งเดือนเก้าจ้าชุดเด่นแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่เจ็ดกับแปดวิ่งรูดจ้า สำหรับผลจ้าสามตัวบนออก สี่เจ็ดแปดอ้าวเจ็ดแปดจับคู่เข้ากันไปตรงตรง เจ็ดแปดค่ะพี่น้องจ้าโอ้โหสุดปังบนค่ะเจ็ดแปดมาตรงตรงเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮามาจ้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮามาค่ะพี่น้องจ้าสำหรับสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง คอแห้งค่ะพี่น้องจ้าขออนุญาตไอสักนิดหนึ่งเนาะจ้าอ่าตามต่อจ้าสำหรับสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแนวทางของเฮาจับคู่เข้ากันไปตรงตรงเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องจ้าอยู่ในชุดกันเด้อค่ะโอ้โหสุดปัง อ่ะสำหรับสุดสามตัวของเฮาพลาดไปเราจังหวัดนี้เนาะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งเดือนเก้าค่ะพี่น้องจ้า งวดนี้ถือว่าปังเด้งบนล่างค่ะมาแบบตรงๆกันเลยทีเดียวบ่ต้องกลับเนาะจ้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮามาเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮา มาค่ะโอ้โหสุดปัง แนวทางปังๆขนาดนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับรัฐบาลไทยของวันที่สิบหกจ้า เข้าตัวได้แบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ้าแอดจอยจะได้ มีกำลังใจอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบโดนๆยาวๆจ้า รัฐบาลไทยมื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องจ้าแนวทางถูกแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข่ามีรุดผิดผ่านประกันใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบบ่ถูกใจปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยขออ่าอธิบายนิดหนึ่งเนาะจ้ารัฐบาลไทยแอดจอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี สองสูตรเนาะจ้านี่คือสูตรแรกสูตรแรกแอดจอยจับให้สองตัวบนล่างแล้วก็สูตรสามตัวด้วยเนาะจ้าส่วนสูตรที่สองแอดจอยให้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะจ้าหกคู่เด่นสำหรับสายด่วนเนาะจ้าจับให้แค่หกคู่เด่นเนาะจ้าแต่ว่า รอสูตรหกคู่เด่นแอดจอยจับให้รอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่แอดจอยสิลงให้ตอนใดเวลาใดอันนี้ก็ต้องกดติดตามไปก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเนาะจ้าอันนี้ขอบอกพี่น้อง เอฟ ซี นิดหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็อาจสิหาบ่ค่อยเจอเนาะจ้าเพราะว่าแนวทาง แอดจอยลงให้หลายเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หกกับเจ็ด หก เจ็ดโอ้โหเลขพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกจ้าจับคู่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งจ้ะ สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจ็ดแปด สำหรับเจ็ดแปดงวดก่อนออกไปแล้วเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมตามถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมก็คือปล่อยผ่านเนาะจ้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง กันจ้า แปดสอง แปดหนึ่ง แปดสาม สามตัวจ้า หนึ่งหกเก้า ห้าแปดสาม สี่หกแปด สี่เจ็ดเก้าจ้ะสี่เจ็ด เก้านี่คือสุดสามตัวสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวคอเน้นอยู่ที่ ห้าแปดสาม หนึ่งหกเก้าจ้ะ สำหรับสูตรกันโคเน้นอยู่ที่แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้าจ้ะ หกเก้า หกแปดจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่สิบหกเดือนเก้าสูตรแรกค่ะพี่น้องจ้ามักกะตามบ่มักปล่อยผ่านเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับแนวทาง ก็อย่างที่แอดจอยอธิบายไปเนาะจ้าว่าแอดจอยลงให้หลายแนวทางเนาะจ้ามื้อนี้ก็ถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็ย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับสายหุ้นก็แอดจอยลงให้ตั้งแต่มื้อคืนแล้วเนาะก็สามารถรับชมย้อนหลังได้จ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า